ณ บัดนี้ ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา พร้อมกับการสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา คำสอนในทางพุทธศาสนานี้จะต้องเกี่ยวกับการปฏิบัติการกระทำตาม จึงจะเข้าใจในคำว่าพุทธศาสนา พุทธะแปลว่ารู้ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ ตรัสรู้ธรรม ธรรมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระพุทธเจ้านั่งสมาธิภาวนาตรัสรู้ ไม่ใช่ทำแบบอย่างโลก โลกเรียกว่าเรียน มีตำรับตำราเรียนไป ก็ให้ขั้นให้ภูมิตามตำรานั้น ส่วนพระพุทธเจ้านั้นพระองค์สอนให้ทำให้ปฏิบัติ จนได้รู้ได้เข้าใจด้วยตนเอง เมื่อรู้เข้าใจด้วยตนเองเองแล้วเรียกว่าพุทธศาสนา เป็นศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้พระองค์เอง เมื่อพระองค์เสด็จ ออกบรรพชา ได้หกพรรษาล่วงแล้ว จึงได้เสด็จไปที่ต้นไม้โพธิ์ ที่จังหวัดพุทธคยาในสมัยนี้ เมื่อไปถึงต้นไม้โพธิ์แล้ว พระองค์ก็นั่งขัดสมาธิ ผินหลังให้ต้นไม้โพธิ์ผินหน้าพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก เมื่อพระองค์นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เป็นคราวที่เรียกว่า วันสำคัญ คือเป็นวันเดือนหกเพ็ญ เป็นความตั้งใจแน่วแน่ของพระองค์ ว่าจะนั่งสมาธิภาวนาให้ได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณจริงๆ จึงได้ตั้งสัตย์อธิษฐานใจลงไปอย่างมั่นคงว่า ถ้านั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้ไม่ได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมลุกไปในที่ต่างๆ จะนั่งภาวนาเอาที่นี้เป็นที่ตาย จะไม่ลุกไปตายที่อื่น แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที เราจะไม่ลุกหนีจากที่นี้เป็นอันขาด เมื่อพระองค์กำหนดตั้งใจอย่างนั้นแล้ว จิตใจของพระองค์ก็ แน่วแน่มั่นคง คือพระองค์ปรงกรรมฐานตกแล้ว ปรงตกว่าตาย เอาตายสู้ ถ้าไม่เอาตายสู้ละสู้ไม่ได้ สู้กิเลสมารสังขารมารกิเลสราคะโทสะโมหะ ไม่ได้ ถ้าจะทำใจอ่อนแอท้อแท้เหมือนแต่ก่อนมาไม่ได้สำเร็จ ไม่ได้ตรัสรู้ คราวนี้ต้องเอามาเอามาดใหม่เรียกว่าตั้งใจใหม่ เอาระวังตายกับระวังได้ตรัสรู้ ถ้าตรัสรู้ไม่ได้ก็ตายลูกเดียว ที่นี่แหละเป็นที่ตาย ที่ร่มโพนี่แหละเป็นที่ตายร่มไม้ต้นนี้แหละเป็นที่ตาย เมื่อพระองค์ตั้งใจแน่วแน่อย่างนั้นแล้ว กิเลสมารสังขารมาร ทั้งหลายแหล่ ในโลกธาตุนี้ มาล่มที่จะ เอาพระพุทธเจ้ามัดให้อยู่ในโลกในวัฏสงสาร แต่พระองค์ท่านไม่หวั่นไหว เมื่อนั่งสมาธิภาวนาขัดสมาธิแล้ว พระองค์ก็เลือกอุบายภาวนา เอาอะไรมาภาวนา เพราะว่าพุทโธ ก็พระองค์เองยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพุทโธแท้ พระองค์ก็เลือกเอาลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละเป็นอุบายภาวนาดีที่สุด อานาปาลมหายใจเข้าออก แต่พระองค์กำหนดจริงๆ คือลมทุก ครั้งที่เข้าไปพระองค์ก็กำหนดรู้ว่านี่เป็นลมเข้า เมื่อลมที่เข้าไปแล้วไปเลี้ยงร่างกาย ลมหายใจ ก็ออกมา ท่านก็กำหนดรู้ ว่านี่เป็นลมออกมา การตั้งใจของพระองค์ระลึกโยภายในไม่ใช่อยู่ภายนอก เรียกว่าโยภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ อยู่ในร่างกายของพระองค์ ไม่ให้จิตใจคิดไปที่อื่น ท่านกำหนดเอาลมเข้าลมออกเป็นอุบายภาวนา และท่านไม่ปล่อยให้จิตใจฟุ้งซ่านไปอย่างคนเราธรรมดา มัดจิตใจในลมหายใจได้จริงๆ แล้วว่ารู้เท่ารู้ทันรู้ทุกขณะทุกเวลาที่ลมหายใจผ่านเข้าผ่านออก ดวงจิตของพระองค์ก็คือจิตดวงผู้รู้ว่าลมหายใจเข้าออก แม้เราท่านทั้งหลายที่นั่งภาวนาอยู่นี่ก็มีจิตใจดวงผู้รู้อันนี้อยู่ คนละดวงละดวง แต่ว่าเป็นดวงจิตดวงใจที่ยังไม่ตั้งให้มั่น และยังไม่ได้ชำระกิเลสความโกรธความโลภความหลงให้ออกจากจิตใจนี้ จึงยังเป็นจิตใจมืดอยู่ คนเราธรรมดา ใจยังไม่แจ้ง ใจยังไม่เห็นธรรม ยังไม่เห็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ยังไม่เชื่อในคุณพระพุทธเจ้าจริงๆ เมื่อพระองค์กำหนดลมหายใจเข้าออกจิตใจก็ไปไหนมาไหนไม่ได้เหมือนแต่ก่อน ท่านเอาลมหายใจมัดไว้ พอจิตใจสงบระงับตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวรวมใจลงไปได้ เป็นจิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบาย ไม่วุ่นวายเหมือนแต่เก่าก่อนมา พระองค์ก็กำหนดซึ่งมรณะกรรมฐานความตายของคนเหล่านั้น เวลาสัตว์จะตายคนจะตายแม้องค์ของท่านเองจะตายก็ตายที่ลมหายใจนี่แหละ ไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บใดๆบังเกิดมีขึ้น จนลมหายใจขาดลมหายใจหายใจไม่ได้ โลกสมมุติเขาก็ว่าตายไปแล้ว ถ้ายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่เขาก็เรียกว่ายังเป็นอยู่ยังมีชีวิตอยู่ยังเป็นคนอยู่ เมื่อพระองค์กำหนดแจ่มแจ้งในเรื่องมรณะกรรมฐานในเรื่อง กิเลสต่างๆที่มันว่าวุ่นไปตามอารมณ์ต่างๆพระองค์ก็ตัดเข้ามาให้มันสั้นเข้ามา ให้รวมเข้ามามาอยู่จุดใจดวงผู้รู้อยู่ เมื่อมารวมอยู่ที่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ในปัจจุบัน จิตใจของพระองค์ก็เรียกว่าผ่องใสสะอาดที่สุด เมื่อจิตใจผ่องใสสะอาดที่สุดก็ย่อมมองเห็นได้ว่า รูปหมายถึง ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง คือไม่เที่ยงไม่คงที่เป็นอยู่อย่างนี้ แรกเริ่มมาปฏิสนธิวิญญาณในครรภ์มารดาในท้องแม่ ต่อมาก็อยู่ไม่ได้มันเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาได้เก้าเดือนสิบเดือนแล้วก็ ถึงขั้นเกิดคลอดออกมา เมื่อคลอดออกมาอยู่ภายนอกที่แรกก็ตัวน้อยนิดเดียวผลที่สุดก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นไปโดยลำดับ เป็นธรรมดาของความไม่เที่ยงมันต้องเป็นไปอย่างนี้ ความเป็นทุกข์คือว่าทนอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้มันต้องแสดงถึงความทุกข์ยากลำบากลำคาญของรูปร่างกายนี้อยู่ตลอดเวลา พระองค์ก็กำหนดแจ่มแจ้งได้ชัดเจน <coughs> จนเห็นว่ารูปร่างกายทั้งจิตทั้งใจนี้ ยังไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใด ก็เห็นแจ่มแจ้งชัดเจน เมื่อเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนของท่านท่านก็ปล่อยวาง ไม่มายึดถือเอาว่า รูปนามกายใจนี่เป็นของไม่เที่ยงท่านเห็นว่าไม่เที่ยงจริงๆจิตของท่านก็ปล่อยวางทำเฉยอยู่ในจิตนั้น เป็นเรื่องของธาตุดินน้ำไฟลมเขาจะต้องไม่เที่ยงอย่างนี้เอง แล้วก็กำหนดเห็นว่า ธรรมดาดินน้ำไฟลม และจิตใจอันนี้นั้นมันไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์ มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มันก็เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใด แต่จิตใจผู้มาอาศัยอยู่ในรูปร่างกายนี้ก็ย่อมมายึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราของเราตัวข้าของข้าตัวกูของกู อันนี้เป็นความหลงในจิต มายึดมาถือเอาธาตุดินน้ำไฟลม ว่าเป็นเราเป็นของของเราโดยสมมุตินั้นก็คือว่า ในร่างกายของมนุษย์คนเราแต่ละบุคคลท่านให้ชื่อเป็นอย่างๆว่ามีอยู่อาการสามสิบสอง ในตัวคนเรา นับตั้งแต่ผมอยู่บนศีรษะ ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกทั้งหมดนี่แหละรวมหมดแล้วเป็นอยู่ สามสิบสองอันสามสิบสองชิ้น ทีนี้ที่คนเรามายึดถืออยู่ก็คือว่าความไม่เห็นแจ้งส่วนพระพุทธเจ้าของเราพระองค์เห็นแจ้ง ว่ามันไม่เที่ยงจริงๆมันเป็นทุกข์แน่ๆมันไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่ว่าจิตใจคนเราหลง มายึดเอาถือเอาว่า รูปประขันธ์ร่างกายอันนี้เป็นตัวเราเป็นของเรา เรายังไม่ได้ถามดูให้ดี ยังไม่ได้ภาวนาเพียรเพ่งดูให้ดีแล้วให้เราต้องสืบสวนไต่สวน ดูให้ดี ว่าที่จิตหลงอันนี้มายึดว่าตัวของเรา หรือว่าผมเป็นของเรามันเป็นของเราจริงไหม ถามดูที่ว่าผม อยู่บนศีรษะเป็นเส้นๆถ้าเป็นพระเป็นเณรก็เรียกว่าโกนทุกวันพระวันโกน ถ้าเป็นญาติเป็นโยมก็เรียกว่ายาวออกไป บอกได้ว่าฟังไหม ว่าเป็นของเราไหม ถามผมของเรากับใจของเราที่มันมายึดถือนั่นแหละ ผมเขาไม่ได้ว่าเป็นของใคร แต่จิต ไม่ภาวนาให้ดีนี่แหละมันมาสำคัญว่าผมก็เป็นของเรา ถ้าเราถามดูผมมันเฉย เขาไม่ได้ว่าเป็นของใคร แต่จิตเรามันยังไม่เฉยก็ยังว่าเป็นผมของเราอยู่นี่แหละ ทีนี้มันก็แสดงให้เห็นว่า ถ้าผมเป็นของเราแล้วทำไมเราบอกมันไม่ฟัง ว่าผมเมื่อยังเด็กยังเล็กยังหนุ่มทำไมผมดำ เวลาแก่ชรามาผมมันขาวมันแซมเราไปทีละน้อยลอยนานเข้าก็ ขาวโพลนหมดศีรษะบางคนจะหาเส้นดำแม้สักเส้นหนึ่งก็ไม่มี ขาวไป แล้วก็บอกว่าอย่าขาวนะมันก็ไม่ฟัง ลองบอกลองถามมันดูว่า ถ้าเป็นของเราก็คงบอกได้ว่าฟัง แต่นี่มันไม่ฟัง ใครจะว่าของเราก็ว่าไปแต่ว่าผมมันแก่แล้วมันก็ขาว ขาวงอกโพลนไปหมด นี่แหละถ้าเราเพียงแต่ว่าดูอาการที่เดิมมันดำต่อมามันขาวไปได้ ก็แสดงถึงว่าความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใด ควรที่จิตใจผู้รู้นี้จะปล่อยวางได้แล้ว เพราะมันไม่ใช่ของเราจริง มันสมมุติให้เป็นของเราเท่านั้น ถ้าแท้มันไม่ได้เป็นของใคร พระแต่ก่อนนักบวชแต่ก่อนเพียงแต่ว่าปลงผม จะบวชเป็นพระเป็นเณรเท่านั้นแหละ พอมีดโกนจดเข้าไปขุด โกนไปตกลงมาเท่านั้น ท่านก็ปลงกรรมฐานตกเลย ว่า ผมนี่แหละมันไม่ใช่ของเรา ดูสิมันโกนแล้วมันตกลงมาจาก หนังศีรษะลงมากองอยู่พื้นดิน ถ้ามันอยู่บนศีรษะก็ยังว่าเป็นของเราเวลามันขาดลงมาแล้วโกนลงตกลงใส่พื้นแผ่นดิน จิตของท่านก็ปล่อยวางได้ความจริงมันไม่ใช่ของเรา แต่คนเรานั้นผมมันตกออกไปก็ไม่ได้คิดอ่านพิจารณาเพราะจิตใจมันอยู่ในขั้นประมาท จิตไม่สงบตั้งมั่น จิตไม่หยุดไม่อยู่จิตไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิมันก็เลยมองไม่เห็น รู้ไม่ได้ รู้แต่ว่าเป็นผมของเรา ขนก็เหมือนกัน อันเดียวกัน เล็บที่งอกตามปลายมือปลายเท้าก็เหมือนกัน มันไม่ใช่ของใครเป็นของกลางเป็นของกลางโลก เป็นเรือนร่างเป็นที่อยู่ของกิเลสความโกรธความโลภความหลงในใจมนุษย์คนเรา ที่ยังภาวนาเลิกละกิเลสในตัวในใจไม่ได้ก็เลยมายึดมาถือเอาอย่างนี้เองแหละ แล้วก็ยึดถือไปได้เท่าไรคิดอ่านดูให้ดี ก็แล้วแต่ชีวิตของแต่ละบุคคล บางคนนั้นเกิดมาวันนั้นตายไปวันนั้นก็มี ยังไม่ได้มาเห็นฟ้าเห็นหมอกอะไรละเกิดวันนั้นตายวันนั้นก็มีตายทั้งแม่ก็มีตายกับลูกก็มี บางคนก็พ้นภาวะนั่นมาได้ ภายในสิบปีก็ตายก็มี ยี่สิบปีเป็นคนใหญ่แล้วก็ยังตายได้อยู่ สามสิบปีก็ตายได้สี่สิบปีก็ตายได้ห้าสิบปีก็ตายได้ ไม่ว่าใครและถ้าเกิดขึ้นมาแล้วย่อมมีความตายเป็นผลที่สุด เพราะมันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเราเป็นแต่เพียงมาอาศัยอยู่ชั่วระยะหนึ่ง แต่ก็ไม่นานรูปร่างกายมนุษย์ยุคเราท่านทั้งหลายมาเกิดนี้ อายุ ไม่ค่อยจะถึงร้อยปี ถึงน้อยเต็มที ขนาดหลวงปู่แหวนก็ว่าแก่ที่สุดแล้ว หมอแพทย์ก็จะให้ ได้ร้อยปี ฉันอาหารทางปากไม่ได้ก็ให้ฉันอาหารทางท้อง หมายว่าจะให้ได้ถึงร้อยปีกว่าๆก็เลยไม่ได้ ได้แก่เก้าสิบเก้าปี ยังไม่เต็มดีเท่าไหร่ ก็ทิ้งสังขารไปแล้ว เรียกว่ามรณะกรรมฐาน ตามไปแล้ว เราทุกคนก็เหมือนกัน กำหนดให้ได้ภาวนาให้ได้ ว่าชีวิตนี้มีความเกิดขึ้นแล้วก็มาตั้งอยู่ชั่วระยะหนึ่ง ไม่นานก็ถึงขั้นแตกดับตายไป เพราะมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ ใครจะยึดมั่นถือมั่นขนาดไหนก็ตาม แต่เอาไว้ไม่อยู่ ทีนี้ในขณะที่ยังไม่ถึงตายแหละ ยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ทุลักทุเล บางคนก็ เจ็บท้องถ่ายท้อง มันจะเอาตายมาให้เหมือนกัน แต่มันกลัวตายแล้วมันก็เลยหายไปเสีย บางคนก็ถูกอุปัตวเหตุต่างๆจนถึงตายไป อีก เหลือตายเหลือเด่นมาก็มาก นี่แหละมรณะภัยคือความตายนี้พระพุทธเจ้ากำชับกำชานักหนา ว่าให้ลูกศิษย์เราตถาคตจงนึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจ เพื่อให้ใจเราไม่ประมาทในความตาย จะได้เร่งทำสมาธิภาวนา ให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวให้ได้ ก่อนความตายจะมาถึง ถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วมันยากทำได้โดยยาก เพราะอะไรก็เพราะว่า คำว่าความตายหรือมรณะภัย ก่อนที่มันจะตายนั้นมันต้องเจ็บเสียก่อน ต้องมีเหตุมีการ มากมายหลายอย่าง จึงจะถึงความแตกความตายนั้น ถ้าจะใครจะไปภาวนาเอาเวลานั้นยากละ ถ้าว่าร้อนก็เรียกว่าร้อนจนกระทั่งว่าไม่มีที่อยู่ละในร่างกาย หมดจากร้อนหมดจากนั้นเราก็เรียกว่าแตกดับตายไป ถ้าว่าหนาวก็เรียกว่าหนาวยิ่งกว่าน้ำแข็ง เย็นที่สุดหนาวที่สุดแล้วมันจึงตายลงไปได้ แล้วก็ภัยอันตรายในร่างกายสังขารนี่มีอยู่รอบด้าน คือมันเป็นไปได้ตายได้ทุกเวลา ไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรเมื่อมันเกิดขึ้น ถ้ามันรุนแรงมันตายได้ทุกอย่างทุกโรคนั่นแหละ เป็นหวัดขัดจมูกนิดๆหน่อยๆ แต่เราเข้าใจว่านิดหน่อย บางคนเป็นไข้หวัดก็ตายได้ เป็นไข้ธรรมดาเมื่อมันรุนแรงก็ตายนะ ยิ่งเป็นโรคมะเร็งแล้วล่ะเป็นอันว่าใครเป็นจริงๆแล้วตายทุกราย ไม่เหลือ นายแพทย์นายหมอหมอแผนปัจจุบันยาแผนปัจจุบันก็ช่วยไม่ได้ ถ้ามันเป็นจริงๆแล้วตายทั้งผู้ฟังและผู้เทศน์ ทั้งนักบวชนักบ้านทั้งใครๆทุกคน ดังนั้นมรณะกรรมฐานนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงให้สาวกของพระองค์ นึกให้ได้เตือนใจของตนให้ได้ทุกลมหายใจอย่าได้ประมาท คนที่ประมาทมัวเมาอยู่ก็ไม่ได้นึกถึงความตายที่จะมาถึงตน ทีนี้เมื่อความตายมาถึงเขาแล้วเอาละทีนี้เธอเลอะทะล่าละ วุ่นวายที่สุด ตาเหลือกตาลานวุ่นวายวิ่งหาหมอยาหมอ แก้จะให้หายท่าเดียว แต่ความตายนี้มันเป็นใหญ่เป็นโตในโลกไม่มีใครจะไปสู้ได้ ถ้าเขาจะเอาให้เราตายแล้วตายได้ทุกเวลา พระพุทธองค์ท่านจึงทรงเห็นว่าลมหายใจที่เราสูดเข้าไปแล้วนี่ถ้าออกไม่ได้ก็นั่นแหละเป็นที่ตาย ไม่ต้องมีโรคอย่างอื่นละ สูดลมหายใจเข้าไปเกิดติดขัดหายใจออกไม่ได้ ก็ตายละ หายใจที่ออกไปแล้วนี่แหละถ้าสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายอีกเหมือนกัน ท่านจึงเตือนไว้ว่าอันความตายอย่าได้พากันประมาท จงนึกให้ได้ทุกขณะทุกเวลาว่า ทุกลมหายใจตายได้ทุกวันทุกเวลา ไม่ควรประมาท พระพุทธองค์เมื่อท่านภาวนาถึงขั้น มรณะกรรมฐานจิตใจท่านก็ สงบระงับเยือกเย็นได้ แม้เราทั้งหลาย เมื่อนึกพุทโธเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จิตมันยังไม่สงบก็เอามรณะคือความตายมาเตือนใจ มรณังเมภวิสติเราต้องตาย จะต้องตายวันหนึ่งจนได้ ลมเข้าไปก็เตือนใจว่าเราตายได้ทุกลมหายใจเข้าออก เพื่อไม่ให้จิตฟุ้งซ่านรำคาญรั่วไหลไปภายนอก ให้จิตใจมาสงบมานิ่งแน่วอยู่ในใจของตัวเอง เรียกว่าทุกลมหายใจเข้าออกจิตใจมองเห็นมรณะภัยคือความตายอยู่ เป็นจิตใจไม่ประมาท ผู้ไม่ประมาทเท่านั้นแหละจิตใจจะเข้าใจในธรรมปฏิบัติ ถ้าเกิดความประมาท พลั้งเผลอ นึกไม่ได้เจริญไม่ได้ จิตโมหะอวิชชาตัณหา จิตกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหามันก็เข้ามาล่ม ให้จิตใจมืดมนอนธการ มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ เหตุนั้นชั่วระยะที่ยังมีชีวิตลมหายใจอยู่ จงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าได้ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ และอย่าเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าจะมาช่วย พระธรรมจะมาช่วยพระสงฆ์จะมาช่วย พระท่านจะช่วยได้ก็ต่อเมื่อเราตั้งใจได้เสียก่อน ถ้าใจของเรายังฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมวุ่นวายภายนอกอยู่ไม่สงบไม่เป็นหนึ่ง พระท่านก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าจิตอันนี้มันเป็นจิตประมาท